สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางนะครับ มาหาหลวงพี่ลึกลับนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลาย นะครับผม พึ่งมานะครับหลวงพี่เพิ่นกับพึ่งว่างพึ่งอยู่นะครับหลวงพี่เพิ่นบ่อยู่ นะครับตั้งแต่เข่า3ตัวตรงๆ951นะครับ63ตรงๆ51ตรงๆ นะครับงวดที่ผ่านมากับเลขวิ่งเลขเด่นกับเขาอยู่ครับ งวด14ให้41บน มา14ล่าง นะครับงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งล่างก็ถือว่าแม่น0กับ1นะครับมา1อยู่ครับมา91นะครับเอา มาฮอดมาถึงนะครับผมเข้าไปหาหลวงพี่น้ำกันนะครับเพราะว่า FC ถามเขามาหลายว่าบ่าวเฒ่าบ่มาหาหลวงพี่บ่นะครับหลวงพี่ลึกลับนะครับ16 ธันวาคม 2566 นะครับเอามาชมมาฟังน้ำกันครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
นะครับ FC เพิ่นฝากมา
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ
จ้า
ทำบุญนำ
สาธุค่ะ
จ้าจ้า
นะครับสาธุ
สาธุ
ครับผม ฝากทำบุญเพิ่นฝากมาทำบุญนำ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม ล่างวิ่งนะครับเด่น0กับ1อยู่ด้วยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเลขติดบ่มีเก่าเนาะหลวงพี่เนาะ
มีตัวเดียวกลับหัวเอาตัว
ครับ <laughs> นี่นะครับเนาะโอ้นะครับพี่น้องมีแต่811817
เมื่อถึง
บ่ถึง
เลขงวดก้อนเนี่ยมันเป็นเลขไอ้
กับ
เป็นเลขหาบเขาเรียกก่อน
เลขห้ามบ่หรือยังไงหลวงพี่
เลขหาม
มันออก9097ดิ
แม่นบ่
งวดนั้นมันออก990
หามันมา557บ่กับไอ้990นั่นล่ะมันเลี้ยงสองตัวนะ
ครับ ครับ
นั่นล่ะ มันมาหั่นเลขหาม
เอา บ่เป็นหยัง
งวดนี้เด้อนะเฮ็ดให้แล้ว
เขียนให้แล้วเอาหลวงพี่เขียนให้ที่เก่าท่านผู้ชม นะครับ อย่าลืมนะครับ3ตัวแตก2ตัวตรงๆบนล่างมาแล้ว นะครับ แตว่าเว้นมันนี่เลขวิ่งกับมาสูงวดเด้
มาอยู่แต่ว่า
14 กับมาเด้
เฮาจับบ่แม่น
ครับ
ก็เพิ่งรุดนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะ
หัวตะลุดเนาะ
ครับ
โอ้ยตายแล้วเนาะว่ะ จมเด้อ เอาเปิดไหนล่ะ
ได้มาครับหลวงพี่
ดึงเลยค่ะ
หลวงพี่เขียนให้ท่านผู้ชม FC ก็ถามเขามาหลายนะครับ ว่าบ่าวเฒ่าบ่มาบ่มาหาหลวงพี่วะ มาได้ครับหลวงพี่เพิ่นก็บ่ว่าง
ถึงสอบเจ้าของถึง
เพิ่งไปคุ้มสอบ
คุ้มสอบ
ครับผม16 ธันวาครับหลวงพี่
แม่นบ่
ครับผม
ลงเลยดิ แล้วบนไป
บน
บน 1 2 9
1กับ2เลขติด
8
7 8 9โอ้ คือจะได้9119อีกเนาะครับหลวงพี่
บ่ได้
บ่ได้ ตัวนี้นะครับหลวงพี่
ถ้าเป็นตัวตรงมันก็เอาตัวตรงไปก่อน
ครับ
17
17
18
ครับ
19กลับเอาเด้อบ่กลับให้เด้
ครับ
27
ครับ
28
28 29ครับ
ล่างเนาะ
ล่างนะครับผม 7กับ8 3 4 5ครับผม 73 74 75 83 84 85ครับ ที่ FC อยากได้นี่แล้วหลวงพี่3ตัว
สามตัว สามตัวเจ้
ครับ
เลย
629โอ้629
629นี่แหละ
729
อาจจะขึ้นลงขึ้น
ครับ
นี่เอา
เอา
ตัวมีตัวเน้นบ่คะหลวงพี่
ตัวนี้
ครับ เขียนวิ่งให้นะครับบนในวิ่งตัวใดหลวงพี่ถ้าวิ่ง
วิ่งเนี่ย
ครับ เขียนวิ่ง
เริ่มวิ่งได้
เด่นเขียนเลยครับ
หนึ่ง
วิ่ง2เด่นที่2นะครับเนาะ
สองอย่างเดียว
1กับ2แต่ว่าเด่นที่2
ครับ
ครับตัวเน้นนะครับหลวงพี่เน้นคู่ใดวงเลยครับผม วง FC เพิ่นเลย
สองเก้า
ครับ
27 29นี่คือ
วงเลยครับตัวใดตัวเน้น
ครับ
ครับ เด่นร่องคือ27นะครับเนาะ
แม่นลอง
ครับ
การกันมากเลย
629ท่านผู้ชม นะครับผมล่างวิ่งตัวใดครับหลวงพี่ล่าง เขียนวิ่งให้เพิ่นน้ำหน่อยครับผม เด่นตัวใด ล่าง7 7กับ8เขียนวิ่งเส้นนี้ครับหลวงพี่ นะครับวิ่ง7เด่นทั้ง7ทั้ง8มาครับหลวงพี่
ถ้ามันอย่ามันมาบ่หาเจ็ดกับหาแปดนี่นะ
ครับ
จะ ถ้าสิให้3ตัวมันก็บ่แม่นเลข2ตัวเนาะ
ครับ เด่นตัวใดวงคือเก่าครับหลวงพี่ วงไปเลยวง85โอ้ เอาหลวงพี่ขีดเส้นใต้นี่ผมนะ ขีดเน้นนี่ผมนะ นี่แหละครับ
เอาตาแดงบ่
ครับผม ครับผมนี่นะครับวันทีครับผมนี่เอา
คักบ่งวดนี่เอาง่ายๆเลย
<laughs> คักบอ หลวงพี่
เลือกเสียด
มั่นใจว่าค่ะหลวงพี่งวดนี้
ว่ามัน มักคักอยู่2เก้า
29 เห็นป่ะครับ
อืมค่ะ
2เก้าถ้าหอมมันตี26อยู่
โอ้ ครับ
ค่ะ
26 29
26 29คือผู้ใดมัก26นี่คือกับจับแซว
บนเอาแตะบ้านมันมีใน
มันบ่มีในนี่
ตัดเอา
แต่ว่าเลขอันนี้มันมีอีกอันนึงเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เขียนให้เด้อ ถ้ามันบ่ถ้านอกสูตรน่ะ
ฐานนอกสูตร
เลขล่างเนี่ย
ครับ
มัน บ่ล่างบ่บนล่ะบ่ฮู้ว่ามันอยู่ล่างอยู่บน
เขียนว่านอกสูตรก็ได้ครับ
ค่ะ
ไอ้นอกสูตรล่ะ
ถามานอกสูตร
เนาะ
ครับ
นอกสูตรอย่ามันมากจังซี่นะมา20 มักอยู่20
ครับ 20ดิ
อืมนอกสูตรคือ20
โอ้ 20
ถ้ามีมักเลขมักว่า
เลขมัก ครับว่ามันเลขในสูตรเนาะ
บ่มีในสูตรเฮาบ่มี
ท่านผู้ชม 3ตัวก็ได้มาแล้วนะครับนี่บ่ต้องรอ โค้งสุดท้ายที่จริงว่าจะให้หลวงพี่ให้ปล่อยให้โค้งสุดท้ายได้3ตัวเนี่ย
เอาไปเลย
เอาไปเลยนะหลวงพี่ <laughs> หลวงพี่ห้าบ่ว่าง
ถ้าบ่ว่าง
บ่ต้องรอโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะ
นะครับเลขมักหลวงพี่นอกสูตร20
หามันบ่มา58ก็มา20
ครับ8หารบ่
แม่น85 58
8558นะครับกลับตัวด้วยได้อท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ยบ่กลับในเด้อเดี๋ยวสิว่าให้บ่ตรงอีกมัน ก็สิว่าให้หลายตัวนะมัน
ครับ
กับวงให้บ่กี่ตัวดอกแต่ว่ากลับเอาน้ำแน่
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างหรือจะเอาตัวเน้นนี่พี่น้อง27 29 75 85นะครับติดบนล่างไว้กับกลับตัวไว้นํ นะครับติดเป็นบนล่าง4คู่กลับตัวไว้นํ โอ้เข่าจังๆคืองวด951อะเนาะหลวงพี่เนาะ
นี่มันสิมาอยู่ดิมันสิมางวดใดเท่านั้นล่ะนี่ ผมเฮ็ดขำซื่อดิ
ไอ้จังได
เนี่ยมันขำ
580เนี่ยมักคักเดี๋ยวงวดเก่าอันนี้งวดเก่า
แม่น มันมามันหลุดไป
เดี๋ยวนะครับ
ผมบวกเลขผิดบ่บวกเลขผิดก็อันไหนอันนึงล่ะ
อันนี้งวดเก่า ครับ
มันต้องมีตัวบวกผิดตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่ง
เนาะ อันนี้มาอยู่ดีครับนี่
มาอยู่
หนึ่งคือแต่ว่าหกเป็นหกคือสี่ครับ 61 เป็น 91 บ่ถึงเก้าพี่น้อง 16 17 18 ออก 91 อันนี้งวดที่ผ่านมา
นี่ละมันก็เป็นจังซี่ล่ะ คันมันข้ามมันก็สิข้ามจังซี่ล่ะ
ครับ
ข้ามมันก็เข้าต่อ
แต่ว่าบนนี่หลุดอยู่
หลุด
แต่ล่างนี่ถือว่าเด่นเด่นหลวงพี่มาอยู่ครับ เด่น 0 กับ 1 เนี่ยเนาะครับผม
เขาเลขวิ่ง
เขาเลขวิ่งอยู่ครับ งวดนี้ถ้าบนวิ่งเด่น 2 บ่ครับ
แม่น
หนึ่งนี่ก็เป็นตัวรองนะครับเนาะ
เป็นตัวรอง
ครับ ผู้ใดมักวิ่งได้อท่านผู้ชมเด้อ หลวงพี่เพิ่นก็เขียนตัววิ่งตัวน้อยๆนี่
เลข
ครับ
วิ่งตามนี่แหละนี่
ครับ นะครับ บนเด่น 1 กับ 2 ครับ เลขติดเลขประกบคือ 7 8 9 17 18 19 27 28 29 วงกลมให้ที่ 29 นะครับ เด่นรองคือ 27 นะครับ ที่เหลือเป็นตัวกันได้อท่านผู้ชมเด้อ สามตัวเน้น 629 นะครับ ตัวรองคือ 729 นะครับ ล่างวิ่ง 7 กับ 8 นะครับผม เลขติด 3 4 5 7 3 7 4 7 5 8 3 8 4 8 5 วงกลมให้ที่ 85 ตัวเด่นรองคือ 75 นะครับ กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเอฟซีว่าหลายคู่หลายชุด แต่ว่าหลวงพี่เพิ่นก็ให้เป็นบนเป็นล่างนี่พี่น้องก็เน้นให้แค่สองคู่เนาะครับผม
มันอยู่แค่มันติดสูตร
มันเป็นเลขคำนวณไหมพี่น้อง เลขสูตรนะครับ จะจับมาตัวเดียวบ่ได้ เพราะเป็นเลขสูตรนะครับ ผู้ใดมักตัวเดียวก็คือตัวหลวงพี่
ถ้ามันเข้ามันเข้าภายในนี่แหละ
ครับ อยู่ในสูตรนี่
ในสูตรไผมักกะเรียกเบิ่งเอา เพราะมันสิออกอยู่ในนี่แหละ
ครับ กลับตัวด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่ไหม ผู้ใดมักหน่อยๆนี่ไหมครับ 85 75 29 27 แค่นี้ ผู้ใดมักหน่อยๆท่านผู้ชม เป็นสูตรคำนวณมันก็จะได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นอกสูตรนะครับ นี่ผู้ใดมักตัวเดียวมาหลวงพี่เพิ่นมัก 20 คู่เดียว ถ้าเลขนอกสูตรเห็นบ่ อยากได้ตัวเดียวคือ 20 คู่เดียวนะครับ
ให้เบิ่งเอาว่ามันมี ให้เบิ่งเอาว่ามันมีเลขเจ้าของมักกับมันมีอยู่ในนี่บ่
ครับ
เออ ให้เบิ่งเอา ว่าเลขส่วนมากมันสิออกอยู่ในนี่ล่ะ
ครับผม
เฮ็ดมาไว้นี่หกตัวนี่
อยู่ในนี่
มันออกอยู่ในนี่
ครับ เอาบน ล่างเลยพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เอฟซีถามผมมาหลาย หลวงพี่ลึกลับนะครับ 16 ธันวาคม 2566 นะครับผม เอากราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่นะครับ พบกันคลิปหน้า
เจริญพร เจริญพร
สาธุ
มันกัน
ครับผม สาธุค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ